เย็นอร่อยอร่อย
เออ
หยิบโอเลี้ยงมาสิจ้าที่รัก
ไอ้ยายาวันนี้ทำตาย
เออต้องพูดเพราะเพราะเออ
ทำตายเลยแม่
<laughs> ตามใจ
เพราะ
น้ำท่วมน้ำท่วมมูก็เดินมือแล้ววันนี้ ไอ้ต้องไปได้ไปเก็บ
ดูเหมือนจะรู้งานแต่ก็ไม
งานเลยเราว่ารู้จักใจนะ
่
ได้ ว่าถ้าว่าน้ำขึ้นน้ำท่วมมูว่าได้เก็บไปเกียร์หมูดิบร้อง
<laughs> พูดไม่ดีแล้วใครใครเขาจะอยู่ด้วยอะเนาะ
หมูที่ที่ส่วนมากไปวันไหนมั่งอ่ะพี่น้อย
มัน
หน่อยได้เอาข้องไปตั้งไว้ทุกบางวันไม่ไม่ได้เอาไปตั้งไว้
มัน
ว่ามันคุยนะ
มามันคุยมันบอกไม่โทษแล้วพอ
เออ
เลยเลย
พอบางที
บางที
เลย
มันร้อนนั่นเออ
วันนั้นมาวันชุกร์นึงเอาทำไม่ทันเลยว่า
เออ หายไอ้เจ้าเต้าทำไอ้นั่นนะ
แล้วก็โอเลี้ยงค่ะ
ทำ
ทำเป็นสี่เหลี่ยมเป็น
เล็กใหญ่
มีตันจีดก็ได้สั่งที่ก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมกันไว้ถึงมาตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ตรงนั้นเนี่ยตั้งแห้งถึงเอากียร์ไว้มันจะไม่คุย
ขึ้นไฟไว้ เออ
หมูแปะก็ทำมันแล้ว
จริงไหมน่ะ
เอาเอามีตันจีด ทำเป็นสี่เหลี่ยมมัน
มาน่ะ
บ้านกำนันก็ทำนี่นะแกจ่ายสั่งที่บ้านกำนันนั่นแหละ
ทางที่ก็ได้น่ะ
เออสั่งที่ก็ได้
ทางที่เขาก็น่ะ
เออทำเป็นสี่เหลี่ยมมันถึงไอ้กียร์ก็
มาต้องมาต้องคิดได้ ขึ้นยาชูกเลยน่ะ
เออกียร์อยู่ระดับนี้
อ่า
กียร์เขาก็ไม่หินถึงไอ้มาก็ไม่คุยถึงไม่น่าเกลียดด้วยพอผมไปผมได้ไปหยอกในนั้นนะ
เออได้ละ เออ
เดินทำไปตรงมุมไหนตรงหน้าตาบ้านนะ
พี่ลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ
ไอ้ ไอ้ถึงว่าผมไม่ ได้ไปเอาโทษถึงก็ใกล้ไปเลยถึงมามันจะไม่คุยใกล้หมู่แปดทำมาเกือบหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
ได้
ฝ่ายหมู่แปด บ้านกำนันนะแกทำอย่างเมื่อนะ
มันได้ไม่ผ่านนั่นน่ะ
มาคุยเมื่อนะ เออมันไม่ผ่านมันก็ดูด้วยด้วยก็ฝ่ายหมู่แปดก็จะจ่ายมีตั้งจี้สีสีเขียวสีส้มสีอะไรมันนี้
ให้เป็นที่เปลือกจ้าก็เขาเลยตัวเชือกในกัน
เออสั่งที่นะทำเลยเรื่องตั้งไว้ตรงนั้นนะผมเดินกับเบลเองนะแต่แถวหน้าบ้านนะ ได้เดินกับเบลได้
นั่นก็ทำทำไว้นี่นะมันพอเจ้านั่นแหละทำต้นเหลานะ
เออ เออนั่นนะทำมันนั่นนะด้วย
ผมไม่ใช่เกะกะเลยตรงนั้น
มันจะไม่มามันไม่ไปคุยเลย
ขอบคุณค่ะ